สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ วันนี้แม่ถินก็จะมานะคะ
อาชีรู้ไหม นี่ตรงอาชีดำนาน่ะข้าวอย่างสวยเลยนะ
ไหว้ขอพรนะคะเนาะ
พี่เสือจำได้นะตรงอาชีดำกับน้องพลอยตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูนะตรงที่อาชีดำนากับคุณพ่อแล้วก็น้องพลอยโอ้ข้าวอย่างสวยเลยนี่แต่โกขนาดนี้เลยนะมันโตแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะสวยมากนะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดจากที่นาลุงพลนะฮะ ท่านที่รับชมเสือพาไปนะอย่าลืมดูคลิปอื่นๆแล้วก็โฆษณาให้ด้วยนะครับผม
โอ้ไม่ได้เลย
มันได้สองอันได้กับไฟเลย
อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปะสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปะสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ยูทูบเบอร์ในบ้านก็จะ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็
วันนี้เขามีงานอะไร
ที่สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ เด้อนะคะถ้าได้นะคะ แม่ถิ่นก็จะมารำถวายองค์ปู่อีกรอบนะคะ สาธุสาธุสาธุ
ไปดูกันค่ะ
วันนี้เป็นวันพระนะคะแม่ถิ่นก็เลยมาขอพรนะคะ องค์ปู่นะคะ ปาริจิตนาคราชนะคะ ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะทำยูทูบเบอร์นะคะ ที่นี่ก็ขอให้นะคะ มี FC ดูคลิปดูโฆษณาให้นะคะ เราก็จะมากราบไหว้ขอพรนะคะ เป็นวันพระนะคะ ถ้าเป็นวันพระ บางทีก็จะมีบายศรีบางทีก็จะมีดอกไม้นะคะ แต่วันนี้นะคะ ไม่ได้สั่งดอกไม้มานะคะ ก็เลย ได้มาไหว้นะคะ ขอพร ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค่ะ นึกถือนับถือท่านแล้วก็ ขอพรนะคะ ก็ได้นะคะ บางวันก็มีน้ำมี ดอกไม้มีนะคะ ผลไม้มาเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากนะคะที่พี่สกินนะคะ ของบริษัทมนโอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ว่าจะเป็นเซรั่มนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้ากูแคนนะคะ ฝากนะคะ ตอนนี้ก็มีนะคะ TP Coffee นะคะ กาแฟนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ ท่านใดที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ตอนไหนก็ได้นะคะ ขายดีมากเลยนะคะ ขายดีนะคะกำลังมาแรงนะคะ ตอนนี้ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ผ่านทุกช่องนะคะยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ที่นี่กันเนาะ ก็ผ่าน ช่องแม่บุญถินกกอกก็ได้นะคะ จะได้ร่วมกันสร้างองค์ปู่นะคะ จะได้ร่วมกันนะคะ ทำบุญนะคะ ร่วมสร้างองค์ปู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศนะคะ ตอนเมื่อกี้นี้ก็ไปไหว้นะคะ ขอพรองค์ปู่มาแล้วนะคะ ค่ะ ขอให้ได้คลิป <laughs> ปังๆด้วยเถอะค่ะ วันนี้ ไหว้องค์ปู่ตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็จะมีรำนะคะ วันนี้ก็จะมีรำเราก็จะรอดูรำนะคะ แต่เป็นทีมงานของบ้านกกอกเนาะ เราก็อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่ก็ ท่านใดนะคะ อยากจะให้นะคะยูทูบเบอร์ที่นี่ได้รำกันก็ค่ะติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือว่าผ่านทุกช่องนะคะ ได้ทุกช่องนะคะ วันที่นี่นะคะ ก็มีนางรำนะคะ นางรำเราก็มีหลายคนอยู่เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ วันนี้เราก็ พาไปนะคะ ก็เห็นชาวบ้านเขาก็มาเยอะนะคะ แต่ยัง มายังไม่ถึงนะคะ ยังมาไม่ถึงกันทุกคนนะคะ ถามเขาดูแล้ว ว่า เขามีรำกันนะคะ แต่ อีกสักหน่อยเราก็จะไปรอดูรำกันเนาะเราก็จะมาดูนะคะ เดินไปนะคะดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะตอนนี้ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดูชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ ตาม รอดูรำนะคะ รอดูรำนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรทำเนาะเราก็จะมา ถอนต้นหญ้าอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้นี่ค่ะ เราถอนออกไปแล้วก็มันก็โล่งๆแบบนี้นะคะ ต้นข้าวก็จะได้ขึ้นนะคะเขียวสะอุ่มเนาะตอนนี้ ไม่มีหญ้าสักต้นแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ เราถอนหมดแล้วนะคะ แต่ยังมีทางโน้นนะคะ ข้างบนโน้นยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ